ติดตามการเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตนะคะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะค่ะไปเพื่อที่จะไปตรวจความพร้อมของการที่ประเทศไทยเสนอยื่นเสนอเป็นเจ้าภาพแข่งกับประเทศอื่นๆในงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์นะคะพลเอกประยุทธ์เดินทางออกไปช่วงเช้านะคะไปพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังมีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกนะคะก็เดินทางไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตค่ะไปตรวจพื้นที่จัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตอันนี้เป็น Specialized Expo นะคะซึ่งจะมีการประกาศผลว่าประเทศไหนจะได้เป็นผู้จัดงานนี้ในเดือนมิถุนายนส่วนในช่วงบ่ายค่ะนายกและคณะติดตามการใช้พื้นที่ป่าชายเลนภายใต้โครงการป่าในเมืองที่ชุมชนบ้านกิ่งแก้วนะคะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจากนั้นจะไปรับฟังการนำเสนอวิสัยทัศน์อันดามันพร้อมแล้วก็กล่าวมอบนโยบายทิศทางอนาคตของอันดามันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะทั้งนี้คณะของนายกนั้นจะกลับมาที่กรุงเทพมหานครในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาก่อนออกเดินทางค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะนะคะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าตอนนี้มีผู้สมัครครบแล้ว สี่ร้อย เขตส่วนพลเอกประยุทธ์นี่เตรียมจะขึ้นเวทีใหญ่ทุกภาคเดี๋ยวไปฟังคุณธนกรพูดเรื่องของความพร้อมในการเปิดตัวผู้สมัครกันค่ะ
ตอนนี้ผู้สมัครเนี่ยเรา เราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็มีการพิจารณาครบหมดแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเปิดตัวแต่ละภาคซึ่งมีการเปิดที่ ที่ทำการพรรคนะครับทยอยกันเปิดนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ ปราศัยใหญ่นะครับซึ่งทางพรรคเองได้ได้กำหนดไว้แล้วนะครับว่ามีที่ไหนบ้างยกตัวอย่างเช่นอย่างพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชสงขลานราธิวาสนะครับแล้วก็ส่วนภาคเหนือก็จะมี เชียงใหม่ พิษณุโลกนะครับภาคกลางตะวันออกก็จะมี เพชรบุรีมีชลบุรีนะครับและก็กรุงเทพนะครับซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเวทีใหญ่นะครับแต่ว่าก็มีเวทีขนาดกลางอีกนะครับซึ่งทางแกนนำเนี่ย ก็จะ แยกย้ายกันไป ลงพื้นที่ปราศัยนะครับซึ่งแต่ว่าเวทีใหญ่เนี่ยก็ นายกรัฐมนตรีก็ ประธาน ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคก็จะเป็นคนที่จะปราศัยทุกครั้งนะครับและเรามีความพร้อมนะครับแล้วก็วันนี้เองนโยบายต่างๆก็เริ่มเริ่มเริ่มทยอยออกนะครับแล้วก็จะมีจะมีแคมเปญที่ สองสามชุดนะครับซึ่งผมคิดว่า น่าสนใจมากนะครับซึ่งท่านท่าน ท่านประธานก็ได้ได้ดูแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ดูนะฮะแต่ว่าผมได้คุยกับคนคนที่เป็นคนทำเนี่ยเป็นเป็นมืออาชีพที่ทำแล้วน่าสนใจผมเชื่อว่าตรงนี้ก็จะทำให้ประชาชนได้เข้าใจ นโยบายมากขึ้นและก็ได้เข้าใจในสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำให้กับประชาชนกำหนดไว้แล้วนะครับกำหนดเตรียมการไว้หมดแล้วแล้วก็ แต่ละแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์พรรคนะครับซึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นเป็นประธานคณะกรรมการอยู่นะครับก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าทุกสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยกระแสของพรรค กับตัวท่านนายกเองเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะครับประชาชนทราบแล้วว่าท่านนายกอยู่รวมไทยสร้างชาตินะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ขณะนี้เนี่ยผู้สมัครก็ขึ้นป้ายทยอยขึ้นป้ายคู่กับ พลเอกประยุทธ์แล้วผมเชื่อว่าตรงนี้ก็จะทำให้ คะแนนนิยมของพรรคเนี่ย มีความเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้สำหรับความคืบหน้าการจัดทำบัญชีรายชื่อของสสที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์นะคะขณะนี้หัวหน้าพรรคก็ให้แกนนำแต่ละภาคทำรายชื่อส่งมาให้ในสัปดาห์หน้ามีความคืบหน้าอย่างไรไปฟังจากคุณธนกรค่ะ
หัวหน้าพรรคก็ได้ได้ให้ทางแกนนำและก็คณะกรรมการแต่ละภาคเนี่ยได้ส่งชื่อนะครับเข้าใจว่าสัปดาห์หน้านี้ก็คงส่งชื่อกันแล้วนะครับท่านท่านหัวหน้าพรรคได้แจ้งแล้วนะครับ
ลำดับหนึ่งนี่ยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมคะ
อันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะครับต้องต้องถามท่านท่านท่านนายกนะครับตรงนั้นแต่ว่าท่านก็ต้องเป็น ส่วนสำคัญที่สุดของพรรคนะครับในการเลือกตั้งนะครับแล้ววันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า สิ่งที่ผลงานตลอดระยะแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ชื่นชอบและก็ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผลงานต่างๆเนี่ยมันเป็นเชิงประจักษ์นะครับประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นสิ่งสำคัญของรวมไทยสร้างชาติเป็นเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับที่จะทำให้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้รับการไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะครับโดยทำให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งผมมีความมั่นใจนะฮะอันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติ
พลเอกประยุทธ์ก็ยังมีกระแสความนิยมที่อยู่ใน ในอันดับที่ผมคิดว่าถ้าถ้าถ้ามันมีเวลาในการหาเสียงนี่ผมคิดว่าประชาชนจะ ไว้วางใจท่านให้เป็นนายกรัฐมนตรียังมีความมั่นใจนะฮะคือท่านหัวหน้า
คือรวมไทยสร้างชาติแน่นอนอยู่แล้วชื่อพลเอกประยุทธ์นะคะแต่ว่าจะมีการเสนอชื่ออื่นด้วยหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่กำลังจับตามองกันอยู่ว่าจะมีชื่อสองชื่อสามหรือเปล่า
อ่า ค่ะก็แต่ว่าคนก็รู้ละว่าตอนนี้นะคะก็ลุงตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติเหมือนคลิปนั้นไง
ค่ะ อ๋อคลิปเขาบอกแล้ว
ลุงตู่อยู่ไหนอ่ารวมไทยสร้างชาตินะคะโอ้โหก็เป็นไวรัลนะคะก็คือแบบเออมันทำให้คนจำได้เยอะจริงๆพูดถึงรวมไทยสร้างชาตินะคะคุณอนุชานาคาศัยเองเนี่ยก็
อยู่รวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเหมือนกันนะคะคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะท่านก็ลงพื้นที่ไปที่ในหลายตำบลเลยนะคะอย่างเช่นตำบลเขาแก้วหาดอาสาโพนางดำออกโพนางดำตกสัพยาบางหลวงแล้วก็ตำบลตะลุกในพื้นที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ ไปเพื่อที่จะพบปะกลุ่มผู้นำชุมชนแล้วก็ได้เปิดใจหลังจากที่เอาละได้เข้ามาเป็นสมาชิกของรวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการคุณอนุชาบอกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานให้กับพี่น้องชาวชัยนาทและก็คนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีความกินอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งก็สอดคล้องกับแนวทางการทำงานของพลเอกประยุทธ์โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศชาติควบคู่กับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจฐานรากนะคะซึ่งคุณอนุชาบอกว่าถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็ ในตอนที่ลงพื้นที่เนี่ยคุณอนุชาก็บอกว่าประเทศเราเนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักก็เลยมีนโยบายนะคะคิดขึ้นมาก็คือเงินบาทแรกของแผ่นดินเพื่อให้คนไทยเห็นความสำคัญเงินจากน้ำเงินจากดินที่สามารถสร้างเม็ดเงินแล้วก็ต่อยอดออกดอกออกผลได้นะคะเป้าหมายหลักก็คืออยากเห็นพี่น้องคนไทยที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจฐานรากหลุดพ้นจากความยากจนอย่างยั่งยืนแล้วก็เมื่อไม่นานนี้นะคะก็ได้เสนอโครงการสำคัญที่จะเป็นจุดพลิกผันเลยให้เศรษฐกิจฐานรากฟื้นตัวก็คือโครงการโคล้านครอบครัว แนะนำให้ประชาชนเนี่ยนะคะหันมาทำปศุสัตว์เช่นการเลี้ยงโคซึ่งคุณอนุชาบอกว่าได้ทดลองศึกษาค้นคว้าโดยละเอียดก็เลยพบว่าการเลี้ยงโคเนี่ยเลี้ยงไม่ยากนะโคเนี่ยกินแต่หญ้าจึงได้จัดทำโครงการนี้ผ่านการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองแห่งชาติซึ่งที่ประชุมครม.เห็นชอบและอนุมัติโครงการนี้แล้วมั่นใจว่าในอนาคตหากมีการสนับสนุนให้ทุกครัวเรือน เลี้ยงโคเป็นอาชีพเสริมจะเป็นหนทางหนึ่งที่สร้างรายได้ได้นะคะแล้วก็บอกว่า ตัวคุณอนุชาเนี่ยก็เป็นลูกหลานนะคะเป็นลูกหลานชาวชัยนาทแล้วก็เป็นสสชัยนาทก็อยากเห็นจังหวัดชัยนาทเนี่ยพัฒนาให้เป็นที่รู้จักก็เลยมีความคิดที่จะทำโครงการเพื่อสร้างเป็นมรดกให้ลูกหลานชาวชัยนาทซึ่งนอกจากโครงการโคล้านครอบครัวที่ผลักดันเนี่ยก็จะสร้างชัยนาทให้มีความโดดเด่นดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แล้วก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชัยนาทให้มีความมั่งคั่ง พี่น้องเนี่ยก็จะ มีรายได้อย่างยั่งยืนในอนาคตนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้กำลังหารือกับคณะบริหารระดับจังหวัดท้องถิ่นและก็ชุมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เราก็จะเห็นอีกภาคหนึ่งพอเอาละตัดสินใจมาเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยในพื้นที่ตัวเองลูกหลานชาวชัยนาท
ค่ะ ชัยนาทนะคะแต่คิดคิดถึงคุณสมศักดิ์ไม่ได้นะโคล้านตัว
ค่ะ
อดีตมิตรกันสามมิตรนะคะแต่ตอนนี้แยกวงกันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ไปดูในฝั่งพลังประชารัฐเมื่อวานก็มีเวทีปราศัยแล้วก็จัดการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครที่ลานคนเมืองคึกคักทีเดียวรายการของ Top News เมื่อวานนี้ก็ถ่ายทอดให้ได้ติดตามชมบรรยากาศกันด้วยนะคะทีนี้พอหลังจากที่จบการปราศัยแล้วเนี่ยก็ เอฟ ซี ลุงป้อมเนี่ยเขาก็โพสต์นะคะ เป็นคลิปวิดีโอคอลที่ลุงป้อมมีการ คอลไปคุยกับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่กรุงเทพแล้วเนี่ยวิดีโอคอลไปทันที โดยตัวแทนนักศึกษาก็กล่าวทักทายสวัสดีพลเอกประวิตรบอกขอให้ช่วยแก้ปัญหาฝุ่น แล้วก็ขอให้พลเอกประวิตรเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอให้ช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายอย่างยั่งยืนนะคะ รวมทั้งพลเอกประวิตรเองก็ได้กล่าวกับนักศึกษาด้วยมาสวัสดีขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้คนไทยเป็นหนึ่งเดียว ความเห็นทางการเมืองแตกต่างกันได้แต่ว่าต้องนำประเทศไปสู่ความก้าวหน้า เรื่องฝุ่นต้องน้อยลงต้องลดการเผาป่าให้ได้ ส่วนน้ำแล้งน้ำท่วมวางแผนแก้ปัญหาทุกคนไว้ให้ทุกคนแล้วเดี๋ยว สิบเก้า มีนาไปพบกันจะไปเจอกับทุกคนเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
มีอุดมการณ์ร่วมกันก็คือการปรองดองนะครับทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยครับไปสู่เป้าหมายมีความสุขแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้นะครับมีก็มีเพื่อนๆผู้นำศึกษาต่างๆ
ครับ ผมก็เราก็ต้องการอย่างนั้นนะครับว่าเราต้องการให้เกิดความปรองดองเกิดขึ้นนะครับโดยโดยที่จะทำเราคนจะต้องช่วยกันนำพาประเทศไปเพราะเราก็คนไทยด้วยกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังอย่างยิ่งว่าเราพรุ่งนี้ผมจะไปที่เชียงราย
ภารกิจในวันนี้ค่ะ สิบเก้า มีนาคมนะคะพลเอกประวิตรจะไปลงพื้นที่ที่อำเภอเชียงแสนและอำเภอแม่จันทร์ที่จังหวัดเชียงรายเพื่อพบปะพี่น้องประชาชนแล้วก็ปราศัยจากนั้นจะเดินทางไปที่สนามกีฬา เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะเพื่อที่จะปราศัยแล้วก็แนะนำตัวผู้สมัครสสพลังประชารัฐของพื้นที่ภาคเหนือนะคะแหมลุงป้อมนี่
ใช้โซเชียลนะ
อิ่มอิ่มใจมากนะ
เออ แล้วก็ใช้ใช้โซเชียลนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ภาพมันสว่างมากนะ สว่างวาบนะคะ
อืม
เออ คุยกับเด็กๆลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเย็นนี้จะมีอะไรที่เป็นไม้เด็ดของลุงป้อมหรือไม่นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ท่านก็บอกว่าตอนขึ้นเวทีปราศัยเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะคะที่ที่ลานคนเมืองนะคะ
อืม
บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจแล้วก็อบอุ่นมากส่วนเรื่องของการตั้งเป้าสสกทมเมื่อวานเนี่ยท่านก็บอกว่าอยากจะได้เท่าเก่าก็คือ สิบสองคนนะคะแล้วก็ก็ได้พูดถึงนโยบายหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น
สิบสองคน
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตอนนี้เราจะเห็นว่าหลายๆพรรคเนี่ยก็หยิบเรื่องนี้มาพูด
ต้องหยิบเลยล่ะ
ใช่แล้วก็อยากจะเอามาเป็นนโยบายถ้าพรรคไหนทำได้จริงนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาจริงๆเรื่องนี้นะคะ มันช่วยได้มากแต่ว่าทีนี้เราไม่รู้อะว่าจะทำได้จริงแล้วก็จะยั่งยืนหรือเปล่าแต่ว่าก็ฝากเอาไว้นะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ลุงป้อมเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องของนโยบายพูดถึงเรื่องของ นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเจ็ดร้อยบาทด้วยนะ
ค่ะ
นี่นะคะก็หลายๆอย่างเมื่อวานนี้นะคะ ในขณะที่เมื่อวานนี้อีกไฮไลท์หนึ่งคือเมื่อวานหลายคนขึ้นนะคะพูดพูดกันเยอะแม้แล้วก็ทีมเศรษฐกิจของพรรค พลังประชารัฐเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงเหมือนกันหนึ่งคนนะคะในในการปราศัยเมื่อวานนี้ก็คือคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะคะที่เคยช็อต feel ลุงป้อมไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ตอนแรกๆใช่ไหมคะยังไงนะพี่ผมจะเป็นแคนดิเดต
ค่ะ อ๋อใช่ตอนเปิดตัว
ใช่ไหม ใช่ไหม
ที่บอกว่าจะบอกว่าลุงป้อมตกลงให้เป็นแคนดิเดตนายก
เออ
ลุงป้อมก็นั่งมึนไปช่วงนั้นแต่คุณมิ่งขวัญนี่ก็เงียบๆหายๆมามาไปๆนะในพรรคเนี่ย
ใช่ อ่ะ อ่าแต่ตอนนี้ก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เอาละเมื่อวานขึ้นเวทีปราศัยในฐานะคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคพลังประชารัฐประเด็นสำคัญนะคะคือพูดถึงเรื่องของแคมเปญเรื่องราคาน้ำมัน เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราคือถ้าเกิดว่าเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะคือมีแนวคิดจะรื้อโครงสร้างราคาน้ำมันโดยจะปรับลดหนึ่งปีตั้งแต่เป็นรัฐบาล แล้วก็เออถ้ามีการปรับโครงสร้างอย่างถูกต้องได้เนี่ยนะคะจะสามารถลดราคาน้ำมันเบนซินลงได้ประมาณลิตรละสิบแปดบาท ส่วนดีเซลเนี่ยก็จะลดลงได้ประมาณลิตรละหกบาทไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ประเภทน้ำมันฮะ ราคาปัจจุบันฮะ ราคาจะลดลงฮะ ราคาจะคงเหลือฮะ อันนี้เราเอาเบนซิน กับดีเซลมาให้ท่านดูนะครับถ้าลองดูนะครับจากสี่สิบสี่บาทเศษสตางค์สมมติปัดทิ้งฮะเราจะลดราคาลงมาลิตรละนะผมย้ำว่าลิตรละนะฮะสิบแปดบาททันทีฮะ ท่านเชื่อไหมครับว่าที่เมื่อกี้ผมบอกผมไป check up ร่างกายฮะ พี่วินมอเตอร์ไซค์ฮะ พี่แกร็บฮะพี่ไรเดอร์และคนต่างๆฮะพอผมถอดหน้ากากเขาจำได้เขาถามผมสิ่งแรกเลยเขาบอกพูดจริงหรือพูดเล่นสิบแปดบาทเนี่ยผมบอกจริงคุณเลือกผมสิเลือกพรรคพลังประชารัฐสิ เพราะคนนี้ทำมาหมดแล้วนี่ครับ ข้าวจากหกบาทกิโลละหกบาทนะเราทำให้กลายเป็นสิบแปดบาทเราไม่ได้เล่นคนเราของจริงไปดูดีเซลฮะสามสิบสี่บาททำไมลดได้หกบาทสามสิบเจ็ดฮะอันนี้ผมจะไม่อธิบายยาวนะเพราะเวลาเรามีสั้นนะฮะ เพราะโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยมันบิดเบี้ยว
นี่หูผึ่งเลย
ประเภทน้ำมันฮะ
หูผึ่งเลยนะคะ
กระชากราคาลงมาเลยนะคะต้องใช้คำนี้
ใช่ เอาเมื่อตะกี้นะคะทีมงานเอาเมื่อตะกี้ขึ้นมาหน่อยที่ผังราคาเนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะที่บอกว่าถ้าลดแล้วจะเหลือเท่าไหร่คือคุณ มิ่งขวัญเนี่ยก็อ้างอิงบอกว่าไอ้ราคาน้ำมันเดิมเนี่ยเบนซินเนี่ยอยู่ลิตรละ สี่สิบสี่จุดศูนย์หก นะคะพอปรับลงปุ๊บก็จะจะดึงลงมา สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด บาทแล้วก็จะเหลือราคาใหม่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า อ่ะดิฉันตีเกิน ยี่สิบหก เลยแล้วกันนะคะส่วนดีเซลเนี่ยปัจจุบัน สามสิบสี่จุดสี่สี่ ลดมาสัก หกจุดสามเจ็ด บาทนะคะก็จะเหลือ ยี่สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด
อืม
พี่ลดเยอะนะ
มาก
อ่าคุณสรินายิ้มกลิ่มรอ
มาก
นะคะนอกจากเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยพอพอมันลดได้นะคะมันก็จะไปลดรายจ่ายค่าเดินทางค่าขนส่งต่างๆนานาค่าครองชีพและนี้เลย เอาขึ้นมาพูดแบบนี้เลย เนี่ยนะคะคือแล้วก็บอกว่าแคมเปญเรื่องน้ำมันเนี่ยนะคะจะขับเคลื่อนให้พลังประชารัฐได้เข้าไปนั่งในหัวใจของพี่น้อง
อืม ค่ะ
ถ้าอยากได้ราคาน้ำมันราคานี้ อยากได้ต้องรักพลังประชารัฐให้มากๆเข้าคูหากาคะแนนให้เรารักทั้งคนรักทั้งพรรค
อืม สองใบเลย
อ่า
รักทั้งสองใบ ก็ต้องมารอดูว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อืม อันนี้เราไม่ได้พูดถึงพลังประชารัฐนะถ้าเราพูดถึงทุกพรรคการเมืองตอนนี้เขาก็ต้องขายนโยบาย
อืม ทุกพรรคแหละ จะทำนั่นทำนี่
ใช่แล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยฟังแล้วอืมนโยบายนั่นก็ดีแล้วเราเชื่อแล้วพอเราเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วแบบมันมันไปไม่ได้อ่ะทำยังไงอะพี่รอ
อืม ก็ต้องรอเวลาจนกว่าจะหมดวาระ <laughs> ตามวิถีทางประชาธิปไตยแล้วก็เลือกตั้งใหม่
อ่าแต่เราก็คาดหวังนะเราก็คาดหวังว่าแต่ละพรรคที่มาเสนอนโยบายถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยพี่น้องพิจารณากันเอา
ค่ะ ก็คาดหวังให้ทำได้ อืม
นะคะ
เอาละค่ะ ไปดูอีกพรรคหนึ่งนะคะ เมื่อวานลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ แน่นอนบ้านใหญ่ต้องมาคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะ พรรคเพื่อไทยเปิดเวทีปราศัยใหญ่ คุณอุ๊งอิ๊งลงไป คุณเศรษฐาลงไป หัวหน้าพรรคคุณหมอชลน่านแน่นอนไปด้วยนะคะ บรรยากาศก็คึกครื้นเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้คุณสนธยาคุณปลื้มเนี่ยนะคะ ก็มีการขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็มั่นใจในครั้งนี้สำหรับพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วย
ดูสิครับว่าวันนั้นจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าว่า
โดยคุณสนธยาคุณปลื้มบอกว่า
ในขณะที่กำนันเป๊าะอายุหกสิบเศษ
วันนี้พี่น้องเนี่ยมารวมการทำให้ชลบุรีแลนด์สไลด์ใช่หรือไม่
ไอ้คนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วบอกว่าลูกน้องมีปัญหากับลูกน้องกำนันเป๊าะ
แน่นอนขอให้เข้าคูหาแล้วกาเพื่อไทยสองใบนะคะ จะทำให้ชลบุรีกลับมารุ่งเรือง
ถึงต้องเข้าไปขอเคลียร์กับกำนันเป๊าะเนี่ย
เคยอยู่ร่วมงานกับสมัยตั้งแต่พรรคไทยรักไทย
มันเป็นเรื่องจริงได้ยังไงไอ้คนคนนั้นเนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
พยายามนะครับ
แลนด์สไลด์มาแล้ว
อยากจะเข้ามา
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงนี่กลับมาทำงานกับเพื่อไทยคัดสรรผู้สมัครมาแล้วสิบคน
เพื่อที่จะพระยี่ห้อนะครับพวกเราคงคงคงฟังคงจำกันได้นะครับ พวกเราเขาเรียกว่าพระยี่ห้อ
เข้าคูหาไปเลยกาเพื่อไทยไม่ต้องสงสัย
คือมาแปะยี่ห้อว่าเป็น
อันนี้จากคุณสนธยาคุณปลื้ม
กำนันเป๊าะ ลูกน้องกำนันเป๊าะ
บางช่วงบางตอนเนี่ยมีการพูดไปถึงใครบางคนด้วย
พยายามหาทางที่จะเข้ามาทุกทาง นะครับแม้กระทั่งว่า
เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ตัวเองเนี่ยเคยรับเหมาแรงขนคนบางคน พูดโกหก โดยที่คิดว่าคนที่รู้ความจริงมีน้อย แต่โกหกก็คือโกหก อย่าคิดว่า พูดบ่อยๆแล้วมันจะเป็นความจริงได้ อย่าสนุกปากจนมากเกินไป นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ ผมเองอยากจะเตือน บางคน นะครับที่แม้กระทั่งที่มาของตัวเองยังโกหก อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ ที่พี่กรบอกแล้วนะว่า จิตใจของพวกเรานะครับ ของเราเนี่ยเราต้อง รู้ที่ไป แล้วต้องไม่ลืมที่มาด้วยใช่ไหมครับ ถ้ารู้ที่ไปแล้วที่มายังลืมแต่งทุกเรื่องเนี่ยอย่างนั้นเขาเรียกว่าไปที่ชอบที่ชอบใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะถ้อยคำที่พูดนี่คนที่ตามการเมืองคงจะรู้ว่าคืออีกบ้านของจังหวัดชลบุรี
อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่อีกพรรคหนึ่งแต่ก่อนก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่
ไอ้คนนั้นอายุ
อืม
ตอนนี้ไปอยู่กลายเป็น
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วบอกว่าลูกน้องมีปัญหากับลูกน้องกำนันเปาะ
จะเหมือนว่าสถาปนาให้เป็นอีกบ้านใหญ่นะคะ
อืม
ถึงต้องเข้าไปขอเคลียร์กับกำนันเปาะเนี่ย
แล้วก็มีเรื่องขัดแย้งกันมาโดยตลอด
มันเป็นเรื่องจริงได้ยังไง
ส่วนคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเมื่อวานผู้สื่อข่าวไปถามเหมือนกันนะว่าอ้าวตกลงแล้วพร้อมไหมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
คนคนนั้นเนี่ย พยายามนะครับ อยากจะเข้ามา เพื่อที่จะพระยี่ห้อนะครับพวกเราคงคงคงฟังคงจำกันได้นะครับ
คำตอบคือพร้อมครับ นะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวเขาก็ถามว่าแล้วชินหรือยังเนี่ยตอนนี้ต้องมาลงพื้นที่เป็นสัปดาห์ที่สองบอกก็ไม่ชินหรอกก็ถือเป็น
พวกเราเขาเรียกว่าพระยี่ห้อ คือมาแปะยี่ห้อเป็น กำนันเปาะ ลูกน้องกำนันเปาะ
ก้าวใหม่ของชีวิต
พยายามหาทางที่จะเข้ามาทุกทาง
ถือเป็นน้องใหม่นะคะ ทีนี้จะทำรายชื่อสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะต้องมีชื่อคุณเศรษฐาไปอยู่หรือเปล่าคุณเศรษฐาบอกว่าอย่าไปพูดถึงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวจะเป็นการกดดันกรรมการบริหารพรรคก็แล้วแต่กรรมการบริหารแต่เชื่อว่าอีกไม่นานวันนี้เนี่ยขอทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวให้ดีที่สุดนะคะ
นะครับแม้กระทั่งว่า
อืม
ตำแหน่งตอนนี้คือที่ปรึกษาคุณอุ๊งอิ๊งเรื่องจริงเป็นที่ปรึกษาของทีมเศรษฐกิจด้วย
ใช่ อืม คุณเศรษฐาตัวสูงเนาะ
สูงปรี๊ดเลยค่ะ
ทำเอา <tsk> หัวหน้าชลน่านแบบ
โอ้ย
หายไปเลยอะ
คุณกระบ่าวพูดแล้วดิฉันหันไปดูภาพแหมไม่น่าชี้เลยอ่ะ
ไม่เห็นว่าแบบท่าน ท่านเป็นคนตัวสูงไง
ฉันสูงสูงมาก
หุ่นสูงใหญ่นะคะ
เป็นคนสูงมาก
โอ้
อืม
แหมนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของเมื่อวาน
ค่ะ